ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย สมาชิกกลุ่มลายเสียงทุกกลุ่มและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย มาฟันธงหลังชั่งรายการศึกมวยไทย7สีรายการมวยช่อง 3 และก็ช่อง 36 จำนวน 8 คู่นะครับ วันนี้ก็จะฟันธงหลังชั่งไว้ให้ 2 ช่องนะ ส่วนช่อง 18 ไม่ได้ลงฟันธงหลังชั่ง และก็ผมไม่ได้พากช่อง 18 ด้วยนะครับ วันนี้นะครับนะก็วันนี้จะพากมวยกันแค่ 2 ช่องนะครับ ผมจะพากมวย 2 ช่องนะครับนะก็ช่อง 3 และช่อง 36 นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะฟังผมพากมวยวันนี้ในเวทีทั้ง 2 ช่องก็มวยหู VIP พวกเครื่องเวทีฟังช่อง 3 ช่องเดียว 120 บาทนะครับมวยหูผ่านกล่องฟังช่อง 3 ช่องเดียวก็ 100 บาทนะครับนะส่วนใครจะฟังช่องอื่นด้วยแบบไหนอย่างไรก็อย่าโทรไปสมัครกันได้เลยนะครับรายเสียงก็เป็นรายเสียง VIP ครับพวกเครื่องเข้าเวทีไม่ผ่านกล่องก็เดือนละ 400 บาทนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็โทรสมัครกันได้ครับ 082 751 1988 082 751 1988 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใด ยังลุ้นเชียร์กันน้อยนะครับหน้าตู้ไม่ให้ฟังหูไม่ให้ฟังอะไรก็กลุ่มลายพิมพ์ครับเป็นกลุ่มลายพิมพ์ฟรีนะช่วงนี้นี่ก็ยังเปิดบริการให้เข้ากลุ่มฟรีนะครับใกล้เต็มแล้วนะกลุ่มใกล้เต็มแล้วนะ ใครที่เข้าไปกลุ่มแล้วเข้าออกนี่ต่อไปก็อาจจะเข้าไม่ได้ครับถ้ากลุ่มเต็มก็จะปิดกลุ่มนะครับนะก็ตอนนี้ยังให้เข้าฟรีอยู่เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะครับนะเป็นกลุ่มลายพิมพ์นะครับจะพิมพ์ทุกอย่างที่ผมพูดนะครับรายละเอียดในชัดเจนนะเพราะผมตั้งใจจะทำเป็นกลุ่มลายพิมพ์ที่ดีที่สุดของประเทศไทยให้ได้นะครับ <coughs> ชอบแบบไหนอย่างไรก็ 0827511988 โทรไปคุยกันได้เลยนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะเป็นการฟันธงหลังชั่งช่อง 3 เป็นการพบกันระหว่างธนาฝ่ายแดงพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพุทธรักฝ่าเนินเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก103 ปอนด์ทางด้านข้าฝ่ายแดงก็มาชั่งได้ 103.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางด้านข้าฝ่ายน้ำก็มาชั่งได้ 102.8 ขาดไป 0.2 นะครับสำหรับทางด้านข้าฝ่ายแดงนี่ทีมงาน PK ก็พามาชั่งนะครับนะเจ้าอินซีครับเจ้าอินซีเป็นหัวหน้าทีมพาทางด้านขับพันโทมาชั่งด้วยตัวเองนะครับ <coughs> สำหรับทางด้านของพันโทนี่วันนี้ในเรื่องของรูปร่างเนื้อตัวนี่พันโทนี่จะได้เปรียบรูปร่างจะสูงยาวกว่าเล็กน้อยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าดูในรูปนี่จะเห็นว่าเพชรชัยนาทนั้น สูงกว่านะครับนะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนะเพชรชัยนาทนี่เข้ามาถ่ายทีหลังเพราะว่าเพชรชัยนาทนี่มาชั่งน้ำหนักเป็นคนสุดท้ายของช่อง 3นะครับนะทางด้านของพันโทนี่กลับค่ายไปแล้วนะทางด้านของเพชรชัยนาทถึงจะโผล่มานะครับนะทำให้คู่นี้ไม่ได้ยืนเทียบกันหรือว่าไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันนะครับ สำหรับทางด้านของพันโทบีเคแสนชัย 16 ปี 165 เซนจากบึงกาฬกระดูกมวย 7-80 ไฟซ้อมอยู่ PK ไปๆก็ 50 กิโลกรัมเวทชกเต็มก็ 103 104 ปี68ชกแล้ว 4 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 5 กับยกที่ 3 แล้วก็แพ้ 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 22 ครั้งก็ชนะน็อกก็ชก 2 ครั้ง แล้วก็แพ้น็อก 1 ครั้งนะครับอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายแดงก็ถือว่าไม่หนักนะแล้วก็ธาตุมวยก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ เคยชกที่เวทีอย่างนี้มาแล้ว 5 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็แพ้ 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 นะครับ ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกร่างเก็บการวุฒทำได้ดีมีนอกมีในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะเป็นมวยข้างเชือกครับประเภทตั้งรับจับทางนะต้นจัดนะต้นในออกได้จัดจ้านเลยถ้าจะแพ้ก็ในยกท้ายๆนะครับนะปลายๆก็อาจจะมีแผ่ว ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรชัยนาทเทิงเพชรสีทองยิมนี่ก็อายุ 17 ปีก็ถือว่าวัยเดียวกันนะครับ160 เซนต่ำกว่า 5 เซนนะจากโคราชนะแต่ว่าในรูปนี่ดูว่าทางด้านของเพชรชัยนาทจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับนะเป็นการตกแต่งรูปนะครับ น้ำหนักปล่อยๆใน 50 กิโลกรัมเวทชกยังก็103 ปอนด์ปี 68 ชกไปแล้ว 5 ครั้งนะก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็แพ้คะแนน 3 ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาใน 9 ครั้งน้อยกว่าทางด้านของฝ่ายแดงอยู่ก็ประมาณสัก 12-13 ครั้งอ่ะนะ13 ครั้งนะ ก็ถือว่ากระดูกมวยเวทีเมืองกรุงนี่จะเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงเขานะครับนะก็ชก 9 ครั้งในเวทีเมืองกรุงนี่ก็ชนะเพียงแค่ 4 ครั้งนะครับนะก็ผมไปไล่มาดูสถิติทั้งหมดละนะก็ชนะ 4 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 และแพ้ 5 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 เคยชกที่เวทีอย่างนี้มาแล้ว 2 ครั้งก็ชนะคะแนน 1 ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน 1 ครั้งนะครับก็เป็นมวยซ้ายเช่นกันนะครับมวยซ้ายรูปร่างนี่เสียเปรียบเห็นชัดเจนนะครับนะทรงมวยก็ไปเป็นฝีมือบูบนเข่าในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะแข็งใกล้เคียงกันทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับแต่กระดูกมวยเบอร์มวยผ่านมวยดูว่าจะไปรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับ มวยขึ้นนี้ขึ้นเวทีไปทางด้านฝ่ายแดงนี่จะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินทางมวยจะต้องเป็นฝ่ายเดินนะครับเพราะตัวเล็กกว่านะถ้ามวยเต้นติดชึ่งติดชึ่งนี่ก็ดูว่าจะเสียเปรียบทางด้านฝ่ายแดงนะครับนะก็ยังไงนี่ผมเชื่อว่า ถ้าพันโทจะแพ้ก็พลิกแพ้ในยกท้ายๆนะครับต้นๆหน้าจอกนำก่อนนะครับหน้าจอกนำก่อนไม่ราคาดีๆ451ก็ออกตัวซื้อขายบางทุนกันไปนะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่เรื่องของพันโท PK แสนชัยนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงฉลามทอง สิทธิ์ฉลามขาวนะครับเพราะเรื่องของฝ่ายน้ำเงินทันเทพสนฤมลนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงนี่มาสอบนะมาสอบใน 115.8 แต่ว่าลดไปลดมาเนี่ยลดเกินนะครับลด คือเขาเรียกว่าลดจนน้ำหนักขาดนะครับนำมาชั่งได้ 114.6 ขาดไป 0.4 นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทันเทพนี่มาน้ำหนักดีมากเลยมาขึ้นตาชั่งครั้งเดียวก็ 115.0 นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของน้ำหนักนี่ผมรู้ว่าทางด้านของทันเทพน้ำหนักจะมั่นคงกว่าส่วนทางด้านของฝ่ายแดงก็อาจจะกินมาชั่งก็เป็นได้นะครับนะสำหรับทางด้านฝ่ายแดงฉลามทองศิษย์ฉลามขาวอายุ 19 ปี 171 เซนจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยประมาณสัก 50 ครั้งนะซ้อมอยู่ที่ลานนาวอเตอร์ไซด์พัทลุงนะครับตัวนักมวยบอกว่าซ้อมอยู่ที่ลานนาวอเตอร์ไซด์นะปล่อยๆก็ 57 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 116 วันนี้ชก 115 เพราะเป็นแชมป์ 115 ปอนด์ปี 68 ชกได้ 7 ครั้งก็ชนะ 4 แพ้ 3 นะครับมาไม่ชนะน็อกใครและก็ไม่น็อกแพ้น็อกใครครับนะสำหรับปีนี้นะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 27 ครั้งน็อกคู่ชก 2 ครั้งก็อาวุธมวยนี่ไม่ได้หนักแรงนะครับนะถ้าอาวุธมวยหนักก็ต้องชนะน็อกมากกว่านี้แล้วก็แพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งเช่นกันนะก็ถือว่าอาวุธมวยเบาแล้วก็ธาตุมวยดีนะครับนะก็น็อก2แพ้น็อก2เคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาทั้งหมดนี้ 7 ครั้งนะก็ชนะ 6 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งที่4แล้วก็แพ้คะแนน 1 ครั้งนะครับนะตัวนักมวยก็ยืนยันด้วยตัวเองนะครับว่าแพ้คะแนนที่นี่เพียงครั้งเดียวนะครับนั่นก็เป็นมวยขวาครับร่างสูงยาวดูว่าจะได้เปรียบชัดเจนนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบนเข่าในรุกรับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีนอกไปไหนชกมวยนอกวงในเก่งพอกันนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินทันเทพสอนนฤมลนี่ก็อายุ 17 ปีอ่อนกว่า 2 ปี 165 เซนก็ดูว่าจะตัวเล็กกว่าพอสมควรนะครับนะก็ <coughs> น้ำหนักปล่อยๆ ทางด้านของทันเทพนี่ ชกมานี่ก็ประมาณสัก 70 นะปล่อยๆก็ประมาณ 55 นะครับเวทชกในก็15 ปอนด์ไม่รู้ว่าจะตัวเล็กกว่าเห็นชัดนะครับปี 68 ในชกไปแล้ว 5 ครั้งก็ชนะ 4 เป็นการน็อก 1 ครั้งที่ 3 แล้วก็แพ้คะแนน 1 ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมา 26 ครั้งนะแดง 27 นะครับก็ถือว่าพอกันเลยน็อกคู่ชก 2 ครั้งอาวุธมวยก็ไม่หนักครับเป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 3 สัก 2 ครั้งแล้วก็แพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 2 3 เช่นกันนะครับนะเคยชกเวทีนี้มาแล้ว 4 ครั้งชนะ 3 ครั้งน็อก 1 ครั้งที่ 3 แล้วก็แพ้คะแนน 1 ครั้งครับการแพ้คะแนนก็แพ้ให้ทางด้านของคู่ชกนี่แหละนะมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมานะครับนะผลัดแพ้ผลัดชนะกันมานะครับคนละ 1 ครั้งนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะเสียเปรียบทรงมวยก็ฝีมือบูบนเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับมวยคู่นี้นี่ขึ้นเวทีไปในทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบร่างสูงยาวใหญ่กว่านะครับแม้ว่าเมื่อเช้านี่จะลดจนขาดแต่ก็มาเกินถึงจุด8นะส่วนน้ำเงินนี่ก็ดูว่าจะตัวเล็กกว่าผอมบางกว่าด้วยนะครับนะ ก็ทั้งคู่นี่ก็ชกกันมาคนละครั้งแพ้ผัดแพ้ชนะคนละครั้งก็ถือว่า ชนะกันแบบทุลักทุเลนะมวยคู่นี้คิดว่าไม่น่าจะม้วนเดียวนะครับน่า จะพลิกกันไปพลิกกันมานะครับนะใครเป็นต่อเราก็รองไว้นะครับใครเป็นต่อเราก็รองไว้นะครับนะส่วนตัวผมชี้ตัวชอบหลังช่างนี่ผมยังชอบไปที่ของทันเทพสอนนฤมลนะดูว่า เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ก็ต้องดูหน้าเสือด้วยนะครับว่าใคร เซียนคนไหนเป็นคนดันนะครับนะทันเทพนี่ก็ทันเทพนี่น่าจะเจี๊ยบรามอินทรานะชุด เจี๊ยบรามอินทราส่วนทางด้านของฉลามทองก็เป็นชุดของจิมมี่นะครับนะก็คงจะดันราคาสู้กันไปสู้กันมาครับนะใครเป็นต่อขึ้นไปใครเป็นต่อเราก็ลองครับนะ ใครเป็นต่อแล้วก็ลองคือลองสองข้างอ่ะพูดง่ายๆเลยลองสองข้างเลยให้ขาใหญ่เขาดันเขาดึงเข้าไปกันไปสู้ต่อสู้กันเองส่วนขาเล็กๆอย่างเราก็ลองนะใครเป็นต่อเราก็ลองคือลองสองฝั่งยังไงก็ต้องได้ตังค์ถ้าไม่เสมอนะครับนะก็ส่วนมากนี่เซียนก็จะดันน้ำเงินครับสำหรับการชิงแชมป์นะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของทันเทพสอนอนุบลนะครับนะใครเป็นต่อก็ให้รองไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างธนาแฟงแก้วกังวานสอำนวยเดชพจน์ด้านของฝ่ายนวลบัวเขียวภูเก็ตไฟคลับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก134ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงนี่มาชั่งน้ำหนักก็ถือว่าทำหน้ามาดีครับนะ133.8 ตัวนักมวยบอกออกจากค่าย134นะระหว่างเดินทางก็หายไปจุด2ก็เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็ มาชั่งได้ 134.0 พอดีเลยทั้งคู่นี่ทำน้ำหนักมาดีมากๆเลยเนื้อตัวของทางด้านแก้วกังวานวันนี้เนื้อตัวในใสปิ้งเลยนะ ก็ซ้อมอยู่ที่ ทีเด็ด99นะครับตัวนักมวยบอกซ้อมทีเด็ด99นะวันนี้เฮียตีจะเข้าเวทีมาด้วยนะครับ ก็รูปร่างนี่ดูว่าไม่เสียเปรียบเลยครับสำหรับทางด้านของแก้วกังวานนะครับแก้วกังวานเนี่ยอายุ30 ปี 175 เซนจากโคราชนะครับนะกระดูกมวยก็ประมาณสัก300ไฟได้นะครับปล่อยๆนี่65 กิโลกรัม เวทชกประจำก็ประมาณสัก132ถึง135 ปอนด์ปี68ชกไป1ครั้งก็แพ้คะแนนนะครับนะก็เพิ่งจะกลับมาจากการเดินสายชกต่างประเทศนะ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็40 ครั้งนอกคู่ชก5ครั้งแล้วก็แพ้น็อก2ครั้งก็ถือว่าธาตุมวยดีครับนะเป็นมวยที่แพ้น็อกยากครับสำหรับด้านของฝ่ายแดง ก็ชกเวทีคือตัวนักมวยแก้วกังวานบอกว่าเคยมาชกที่เวทีมวย3อ้อมน้อยสมัย ตัวเองนี่เพิ่งเข้ากรุงใหม่ๆนะประมาณอายุ 17-18 นี่ก็เคยชกอยู่ที่เวทีอ้อมน้อยนี่แหละนะเพราะฉะนั้นก็ห่างหายจากเวทีอ้อมน้อยไปนานนะครับ ทางด้านของแก้วกังวานก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวก็ดูว่าเท่ากันนะรูปร่างในปาดหัวตัวเท่าเลยทรงมวยเข้าประเภทฝีมือเข้าเครื่องครับตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บการอาวุธของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกปิดในชกวงนอกวงในก็ดูว่าเก่งใกล้เคียงกันที่ไล่แขนเก่งมากครับนะคู่ชกนี่ขึ้นคอยากเลยนะวันนี้ ถ้าไล่แขนดีๆนี่โอกาสที่จะม้วนเดียวจบก็มีเช่นกันนะครับนะส่วนใครที่มองว่าแก้วกังวานจะแผ่วปลายผมดูว่าวันนี้เนื้อตัวดีมากเลยครับไม่มีไขมันเลยนะเพราะว่าเตรียมตัวฟิตซ้อมมาอย่างดีครับตัวนักมวยบอกว่าได้มีอาชีพด้วยหน้าหลายคนนะ ทุกคนในช่วยอัดช่วงอัดฉีดกันนะก็เดี๋ยวต้องคอยดูบนเวทีครับว่ารูปเกมจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับก็ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับนะภูเก็ตไฟท์คลับเลยนะก็หายไปนานประมาณสัก4 เดือนกว่านะครับนะอายุ27 ปี175 เซนเท่ากันจากอเมริกากระดูกมวยก็ประมาณสัก70 ครั้งนะก็ซ้อมอยู่ภูเก็ตไฟท์คลับครับปล่อยๆ64 กิโลกรัมเวทชกจำก็132ถึง135 ปอนด์ปี68ชกไปแล้ว5 ครั้งชนะคะแนน2 ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน3 ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้32 ครั้งน็อกคู่ชกเพียงครั้งเดียวก็แสดงว่าอาวุธมวยของทางฝ่ายน้ำเงินไม่หนักครับผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของแก้วกังวานได้นะครับนามวยคู่นี้ผมอ่านว่าสู้กันอย่าง5 ยกนะครับอยู่ฝั่งไหนก็น่าจะออกตัวได้ทั้ง2ข้างนะครับนะเคยแพ้น็อกคู่ชก1 ครั้งในยกที่3นะครับนะก็ เคยชกที่เวทีนี้มาแล้ว2 ครั้งก็ชนะคะแนน1แล้วก็แพ้คะแนน1ครับก็เป็นมวยขวาครับเรื่องเสียเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือเข่าในชกวงในแก่งป่าวงนอกนะครับนะทรงมวยนี่แข็งแกร่งแข็งแรงประเภทเอาหัวไปก่อนนะมวยไม่มีตาเดินหน้าท้าชนตลอดเกมเลยครับนะแต่ว่าในเรื่องของกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยฝีมือมวยนั้นดูว่ายังเป็นรองของทางด้านของฝ่ายแดงชัดเจนถ้าชนะได้จะต้องชนะในยกท้ายๆด้วยพละกำลังที่เหนือกว่านะครับเพราะเป็นมวยที่ใช้กำลังนะ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปรูปร่างปาดหัวตัวเท่าทางมวยบัวเขียวจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่เพราะเป็นมวยที่ใช้กำลังเป็นมวยเข่าในส่วนทางด้านของแก้วกังวานเป็นมวยฝีมือใช้สมองมวยชกมวยนะครับนะก็ ฝีมือมวยวงนอกเหนือกว่าผมอ่านว่าต้นๆเนี่ยทางด้านของบัวเขียวไม่น่าจะขึ้นคอตีเข่าได้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าจะแพ้ก็พลิกในยกท้ายๆให้เรามีโอกาสได้ออกตัวกินทั้งสองฝั่งสบายๆนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของแก้วกังวานสอำนวยเดชนะครับนะให้อัตราสัดส่วนจะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 65% และให้ทางด้านของแก้วกังวานสอำนวยเดชเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเล่นของช่อง3ด้วยนะครับนะทางด้านของแก้วกังวานให้เป็นมวยเด็ดนี้ไม่จำเป็นต้องชนะนะครับนะไม่จำเป็นต้องรับการชูมือนะครับนะผมเชื่อว่ามีราคา 451 ให้ออกตัวซื้อขบันทุนอย่างแน่นอนนะครับนะถ้าเกิดว่าแก้วกังวานมาไม่หมดแรงนี่น่าจะม้วนเดียวจบได้นะครับนะอยู่ที่พละกำลังเท่านั้นในเรื่องอย่างอื่นนี่ทางด้านของแก้วกังวานเหนือกว่าทุกอย่างเลยนะครับนะก็ ถ้ามวยเด็ดไม่ได้รับการชูมือแต่ถ้ามีราคา451ก็ถือว่าได้ตังค์นะครับเพราะว่าเราลุ้นเราเชียร์มวยเราต้องการเอาตังค์เท่านั้นนะครับนะแพ้ชนะนี่เป็นเรื่องของนักมวยครับสถิตินักมวยนี่อย่าไปสนใจเลยนักมวยจะแพ้หรือชนะเราไม่ต้องไปสนใจนะครับขอแค่เรา ซื้อขายออกตัวบังทุนให้ได้รับทรัพย์ทั้งสองข้างให้ได้แน่ๆนี่อย่างนี้ถือว่าเล่นมวยเก่งแล้วนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเดชฤทธิ์สพรชัยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินของเบ้งสอทองภูบาลมวยคู่นี้ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยมาเสริมแทนนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเมื่อเช้านี้ก็มาชั่งได้ 120.2 ลดไป 0.2 ก็ไปกระโดดประมาณ10 ครั้งนะแล้วก็ชั่งทีเดียวก็ 120.0 ก็ถือว่าผ่านสบายๆเลยส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็มาชั่งได้119 ปอนด์ขาดไป1 ปอนด์เลยนะครับก็ถือว่าน้ำหนักมาขาดก็เป็นน้ำหนักที่ไม่ดีนะครับนะเพราะว่าปกติก็จะชกเวทเล็กกว่าอยู่แล้วครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแต่ว่านัดนี้มาแทนแล้วก็มาน้ำหนักขาดด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง เดชฤทธิ์ ส.พลชัยนี่อายุ 21 ปี 170 เซนจากบุรีรัมย์กระดูกมวยก็ 3-40 ไฟต์ปล่อยๆก็ 57 58 เวทชกประจำก็ 122 วันนี้ชก 120 ปี 68 นี่ ชกไปแล้ว 3 ครั้งนะก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อกทั้ง 2 ครั้งในยกที่ 4 ทั้ง 2 ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน 1 ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 5 ครั้งแหละน็อกคู่ชก 4 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่ 2 3 4 และก็แพ้คะแนน 1 ครั้งยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็อ่านว่าน่าจะเรียนได้ครบ 5 ยกครับเคยชกที่ช่อง 3 แห่งนี้มาแล้ว 2 ครั้งก็ชนะ ชกมาแล้ว 3 ครั้งนะชกมาแล้ว 3 ครั้งก็น็อก 2 ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน 1 ครั้งนะครับนะเข้ากรุงมาก็ปี 67 นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังเป็นมวยใหม่ๆแต่ว่าได้เปรียบสภาพร่างกายนี่สดกว่านะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนนะครับนะคือ ก็รู้ตัว เมื่อวันพฤหัสนะรู้ตัววันพฤหัสครับเรามาบอกรู้ตัววันพฤหัสนะครับนะก็อายุ 24 ปี165 เซนจากฉะเชิงเทรากระดูกมวยก็ชกมาเป็น100ปลาย58เวทชกประจำก็119 120 ปี 68 ชกไปแล้ว 5 ครั้งชนะคะแนน 2 ครั้งแล้วก็แพ้ 3 ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ 22 ครั้งน็อกคู่ชก 2 ครั้งในยกที่ 2 3 แล้วก็แพ้น็อก 4 ครั้งในยกที่ 3 4 นะครับการชนะน็อกครั้งล่าสุดของทางด้านของเบ้งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 66 ผ่านมา 2 ปีกว่าทางด้านของเบ้งก็ไม่เคยน็อกใครอีกเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าน่าจะชนะน็อกทางด้านของคู่ชกยากนะครับนะเคยชกที่ รายการเวทีอย่างนี้มาแล้ว 2 ครั้งก็น็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 2 นะครับโดยชนะทั้ง 2 ครั้งนะเข้าเวทีเมืองกรุงมาก็ตั้งแต่ปี6ต้นปี 65 เพราะนั้นกระดูกมวยบงมวยการผ่านมวยเวทีเมืองกรุงของทางด้านของเบ้งนั้นจะเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองนะครับนะรูปร่างในเป็นรองเห็นชัดนะทรงมวยก็เฟิร์สฝีมือเข่าในครับลูกก็เก็บกันวุฒก็ทำได้ดีมีนอกไปไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าถ้าโดนหนักแรงก็มีเรือนชวนเสียวไส้ได้ตลอดเกมเช่นกันนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของเดชฤทธิ์ ส.พลชัยซึ่งเป็นมวยที่อาวุธมวยนี่ก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะก็ดูว่าจะได้ลุ้นก่อนนะครับนะต่อหมัดฟันศอกได้ลุ้นก่อนส่วนทางด้านของฝ่ายมันเป็นมวยมาแทนต้นๆก็คงจะไม่เร่งนะครับนะแล้วก็มาขาด1 ปอนด์ด้วยนะก็ดูว่าถ้าชนะได้จะต้องพลิกในยกท้ายๆนะครับต้นๆเข้าทางด้านของเดชฤทธิ์ก่อนมีราคาให้ออกตัวได้ก่อนนะครับนะคู่ที่4ในส่วนมากก็จะพลิกไปพลิกมาตลอดเกมนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่เรื่องของเดชฤทธิ์ ส.พรชัยนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการฟันธงหลังชั่งของช่อง3นะครับนักพิทูบันเนก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับเพราะช่อง3ในบริการหน้าเสือเสียงเชียร์นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ชี้นำพาให้กรรมการไขว้เขวได้ตลอดเวลานะครับนะส่วนขาใหญ่คนไหนเข้าใคร ใครเล่นใครยกไหนแบบไหนอย่างไรต่อรองกันแบบไหนอย่างไรใครที่ฟังผมอยู่นี่ผมนี่จะเรียงชี้เรียงไปเลยครับเปโก้เข้าใคร เบสเชียงใหม่เข้าใครต่อใครราคาเท่าไหร่นี่บอกหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นสมาชิกนี่การันตีว่าไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนสำหรับในเรื่องของบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีนะครับ ทีนี้ก็มาว่ากันที่ฟันธงหลังชั่งช่อง36นะครับนะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าช่อง36นั้นจัดมวยถือว่าไม่ดีนะครับในวันนี้จัดมวยไม่ดีก็มวยเปลี่ยนถอนแทนกันแทบทั้งรายการนะครับคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงศิลาเพชรชชนะชัยพัฒนาฝ่ายน้ำเงินเพชรจักริดนะครับสิทธนายต่อยมวยคู่นี้ก็ เปลี่ยนกันไปกันมาหลายรอบนะครับนะเปลี่ยนกันไปกันมาหลายรอบนะครับล่าสุดนี่ก็ ทางด้านของศิลาเพชรนะครับนะก็ถือว่าได้มาชก เปลี่ยนเป็นคนล่าสุดนะครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงศิลาเพชรนะครับกระดูกเบอร์โบการผ่านมวยนั้นจะดีกว่านะแม้ว่าจะเป็นมวยมาแทนก็จริงนะครับนะมวยเป็นมวยมาแทนก็จริงแต่ว่าอายุ17ปีนะครับนะอายุ17ปีชกเวทีมังกรมาแล้ว4ครั้งชนะ3น็อก1ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน1ครั้งครับนะไม่เคยชกเวทีมาก่อนแต่ว่าเวทประจำก็อยู่ประมาณ108 109นะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับลูกก็เก็บการอาวุธทำได้ดีมีนอกมีใน นะก็ชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยครับสำหรับทางด้านของศิลาเพชรส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับนะฝ่ายน้ำเงิน มวยคู่นี้มาเสริมแทนด้วยกันนะครับนะก็ ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ดูว่าเพชรจักริดนะครับนะเพชรจักริดนี่ สำหรับทางด้านของเพชรจักริดนี่ก็ น้ำหนักที่ชกหรือล่าสุดนี่ก็105ปอนด์นะครับวันนี้มาขึ้นมา116นะก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวทรงมวยฝีมือเข่าในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะก็ดูว่าโดนหนักแรงๆก็มือว่าเรวันชวนเสียวไส้นะครับนะ มวยคู่นี้ถ้าในเรื่องของกระดูกมวยมวยการผ่านมวยทางด้านของ ศิลาเพชรชชนะชัยนี่ก็ชกมานานแล้วก็ชกมานานชกมวยแม็กบ้างอะไรบ้างนะก็ดูว่าน่าจะดีกว่านะครับส่วนทางด้านของฝ่ายแดงก็เป็นมวยใหม่ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยใหม่ๆนะครับฟันธงหลังชั่งก็ยังชอบไปเรื่องของศิลาเพชรชชนะชัยนะซึ่งเป็นมวยมาแทนแต่ว่าทั้งคู่ก็มาแทนด้วยกันวัดดวงกันไปครับ คู่ที่2ครับพบกับทางด้านของฝ่ายแดงในเวลไฟรถสวยจ่าเจ็บพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินนันดินโยสอพันพังงานะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่น้ำหนัก100ปอนด์นะครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง เวลไฟรถเสียจ่าเจ็ดนี่ปกติจะรายการเดิมจะชกเป็นคู่ที่1นะ ชกเป็นคู่ที่1แต่ว่าพอมวยปรับเปลี่ยนถอนกันไปหลายครั้งก็ปรับมาเป็นคู่ที่2แล้วก็เอาทางด้านของโนดินโยนะครับ มาชกแทนนะครับมาชกนะครับนะสำหรับทางด้านของ ฝ่ายแดงเวลไฟซึ่งเป็นมวยจีนรายการนะครับมาก็ กระดูกดีครับชกเวทีมากรมา20 ครั้งนกคุณชก2ครั้งแล้วก็แพ้นอกเพียงครั้งเดียววันนี้ก็เลยอ่านว่าน่าจีนยาครบ5ยกนะครับชกที่ เวทีอ้อมน้อยแห่งนี้ประจำครับนะชกมา6ครั้งก็ชนะ3นะชนะ3แล้วก็แพ้3ครั้งครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน โดนินโยนะครับโดนินโยซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนนี่นะครับมาก็ ดูว่าใกล้เคียงกันนะจากสุราษฎร์ธานีนะครับนะแต่ว่าซ้อมอยู่ส.บุญมีฤทธิ์นะครับ ปี68ชกไป5ครั้งก็ชนะ3นะเป็นการน็อก2ครั้งแพ้คะแนน2ครั้งเข้าชกเวทีเมืองกรุงมา10ครั้งก็ชนะ6น็อก2แล้วก็แพ้4นะครับนะเคยผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับนะก็คู่ขี้สูสีแหละนะแต่ว่าผมไม่ชอบมวยมาแทนนะครับก็ยังชอบไปที่ด้านของเวลไฟรถสวยจ่าเจตนะครับฟันธงหลังช่างยังชอบเวลไฟรถสวยจ่าเจตนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเด่นเมืองทางด้านฝ่ายแดงยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตพระท่านฝ่ายน้ำมันก้องนะก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับมวยคู่นี้ก็เคยทางด้านของยอดศิลป์นี่ก็เคยชนะมานะครับนะวันนี้ก็มาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งฟอร์มแย่เท่ากันทั้งคู่นะแต่ก็ยังชอบไปที่นั่นของยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตนะครับเพราะช่วงหลังนี่แดงนี่โดนไม่ได้เลยโดนเป็นหล่นตลอดเลยนะครับนะดูว่าสภาพร่างกายแย่พอกันแต่ว่าลูกหนักลูกแรงก็ดูว่าทางด้านของยอดศิลป์น่าจะหนักแรงกว่านะครับนะฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ด้านของยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตนะครับ คู่ที่4ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลเอ็นพระท่านฝ่ายนวลสอนธนงรถสวยจ่าเจตมวยคู่นี้ก็ชกกัน111 ปอนด์นะครับนะทางด้านของเด่นเมืองจันทร์นี่ก็มา 110.8 ส่วนทางด้านของสอนธนงก็มา 111.0 เลยทำน้ำหนักมาดีมากๆเลยนะครับนะแต่ว่าทางด้านของสอนธนงนี่จะเสียเปรียบรูปร่างชัดเจนนะครับนะมวยคู่นี้ก็ทุลักทุเลแหละนะทุลักทุเลนะครับนะเพราะว่าทั้งคู่นี่ก็ เอาแน่นอนไม่ได้นะเป็นมวยที่แพ้นกง่ายด้วยกันนะครับนะทางด้านของเด่นเมืองจันทร์ปกติจะชกคู่ที่3นะแต่วันนี้ขึ้นมาเป็นคู่เอกนี่ถือว่าอ่อนมากเลยนะมวยคู่เอกวันนี้ถือว่าเป็นคู่มวยที่อ่อนมากๆเลยก็19 ปี107%จากศรีสะเกษกระดูกมวยประมาณสัก60ไฟต์นะครับนะ ก็ปี68ชกได้2ครั้งก็ชนะ1แพ้1แพ้นกยกที่1ด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมา20ครั้งน็อก5ครั้งแล้วก็แพ้น็อก6ครั้งนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับร่างสูงยาวได้เปรียบชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเป็นมวยเข่าส่วนทางด้านฝ่ายทนงสอนธนงรถสวยจ่าเจ็ดใน15 ปีอ่อนกว่า4 ปี167 เซนก็ต่ำกว่า 4-5 เซนน่ะจากโคราชนะกระดูกมวยก็พอกันครับปล่อยๆ53วิชกประจำก็107ถึง111 ปอนด์นะครับยกไปชกไป5ครั้งก็ชนะ3แพ้2เป็นการแพ้น็อก1ครั้ง ชกเมืองกรุงมา20ครั้งเท่ากันนะน็อกคู่ชกเพียงครั้งเดียวก็ดูว่ามวยไม่หนักแรงนะครับนะไม่น่าจะน็อกทางด้านเขาฝ่ายแดงได้นะครับนะก็แพ้น็อก3ครั้ง ก็เป็นมวยซ้ายครับนะก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะเสียเปรียบช่วงชกนะครับทรงมวยนี่ฝีมือเขาไหนชกวงในกับวงนอกก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ มวยคู่นี้ก็ทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบร่างสูงยาวใหญ่กว่านะครับนะอาวุธมวยทางด้านฝ่ายแดงนั้นหนักแรงกว่าเพราะว่ามีสิทธิชนะน็อกมากกว่าส่วนน้ำเงินเป็นมวยที่ชนะน็อกคู่ชกยากนะครับนะดูว่าอาวุธมวยหนักแดงน่าจะอยู่ได้ถ้าแดงอยู่ได้ปลายๆผมดูว่าแดงดีกว่านะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ด้านของฝ่ายแดง เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง8คู่นะครับสำหรับการฟันธงหลังชั่งนะวันนี้ผมบอกได้เลยว่ามวยนี่พลิกไปพลิกมาแน่นอนนะครับเพราะว่าคู่มวยสับเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนแทนกัน อุตลุดไปหมดนะครับนะแล้วก็บรรยากาศก็ฝนตกด้วยอะไรด้วยนะครับมวยหน้าฝนก็ลำบากหน่อยนะครับนะส่วนสัปดาห์หน้า ก็เป็นมวยรอบปูนเสือแล้วนะครับนะชิงชนะเลิศนะใครอยากจะฟังก็สมัครไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับนะสมัครผมได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยการันตีว่ามวยชิงแชมป์ ปูนเสือนี่มีราคาให้ฟังจากในเวทีอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ก็เชียร์มวยกันให้สนุกนะผมภาค2ช่องนะส่วนช่องที่18ช่องสุดท้ายไม่ได้ภาคนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ